สวัสดีทุกคน วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมจับเท็จกัน เอาไหมล่ะ อืม ก็น่าสนใจนะ ว่าไงชิกะ การได้รู้ความจริงของคนอื่นก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย และเธอล่ะหืมเบื่อหน้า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 เบื่อสรุปเธอก็ไม่เล่นสินะ ฉันต้องเล่นอยู่แล้วแหละ เพราะเราเป็นเพื่อนกันนี่ เอาละ ใครจับได้ไม้ยาวที่สุด คนนั้นได้เริ่มก่อน โว้เหมือนชิกะได้ยาวสุดนะเนี่ย เอาละงั้นผมขอเลือก อืม มิ เจมส์ละกัน ช่วงนี้นายไม่ค่อยอยู่กับเราเท่าไหร่ เห็นว่าส่วนมากตอนวันจะชอบกินอยู่คนเดียวอีก นายนะแอบกินอาหารคุกกี้ป๊อกๆใช่ไหมล่ะ บ้าเปล่า ฉันเนี่ยนะ ไม่มีทางหรอก เออเอาละงั้นตาฉันนะ ฉันขอถาม ชิกะ เอาละนะ ช่วงนี้นายน่ะ ชอบกลับบ้านดึกมากเลยนะ อยากรู้จังเลยว่า นายไปแอบทำอะไรอยู่คนเดียวงั้นเหรอ ฉัน ฉัน ฉันกำลังฝึกเป็นหมาอยู่นะ ฉันอิจฉาห้องข้างๆที่เป็นหมา และผู้หญิงก็ชอบกันหลายคนเลย ฉันก็แค่อยากเป็นหมาเพื่อให้ผู้หญิงสนใจเท่านั้นเองอะโอ้ทำได้ดีแล้วแหละ เอาละ ตาฉันนะ ฉันขอถาม มิง ช่วงนี้ฉันได้ยินว่า แอบมีผู้หญิงเข้าห้องผู้ชายด้วยแหละ เธอได้เป็นคนทำหรือเปล่า อะจิ้งจอกบินได้ อะไหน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 หัวอู้ตายแล้วเหมือนคนถามจะสลบไปแล้วสิฮ่าอย่างนี้ก็เล่นต่อไม่ได้แล้วดิ เอ๊ะ เอ๊ะ